ตรงไปครับผมตรงไปประมาณ เกือบ ยี่สิบกิโลกว่านะ
ในที่สุดผมก็มาจนถึงบ้านซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้แต่งเพลง กนกพงศ์คนฟังเสียงฝนนะครับ แต่ว่าหลงทางไปเรื่อยเปื่อยเลยเพราะว่า ไม่รู้เส้นทางโชคดีนะครับที่ ได้ความช่วยเหลือจากคุณน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือบ้านที่กนกพงศ์สงสมพันธ์มาเช่าอยู่
ค่ะ ช่วงบั้นปลายชีวิตอะค่ะ
ครับ
ก่อนจะไม่สบายแล้วเขาก็ มาอยู่ที่นี่อยู่
ครับ
หลายปีเหมือนกันค่ะ
ครับบ้านหลังนี้ตอนนี้เป็นบ้านร้างไปแล้วเหรอครับ
บ้านหลังนี้ตอนนี้คือเขาขายทอดกันมาหลายเจ้า
ครับ แล้วพอคุณกนกพงศ์เสียชีวิตจากไปมีคนมาเช่าต่อยังครับ
ไม่มีค่ะ เจ้าของเขาก็ปิดตายไว้เลย
แต่นี่ไม่ใช่ของคุณกนกพงศ์ใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วเพราะว่าเขาเก็บหมดเลยค่ะ
ครับวิสาสะเปิดหน้าต่างซะหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีต้นทุเรียนที่กนกพงศ์เขาเก็บแจกเพื่อนๆ
ต้นไหนครับ
เนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะ เป็นทุเรียนก้านยาว
ทุเรียนคือต้นใหญ่เนี่ยเหรอครับ
ต้นใหญ่เนี่ย
อ๋อข้างล่างนั้นต้นนั้นต้นเงาะใช่ไหมครับ
ต้นเงาะค่ะ ต้นเงาะ ข้างหลังนี่เขาจะทำโรงครัวแบบมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ แต่ตอนนี้ไม่มีร่องรอยแล้วค่ะ
อาจารย์ไพฑูรย์เล่าให้ฟังตลอดว่าสิ่งหนึ่งที่กนกพงศ์ก็ชอบทำตลอดคือถ้ามีแขกเหรื่อนี่มีงานนี่เขาจะต้องเดินไปหาผักกูด
ใช่ค่ะ เนี่ยริมคลองเนี่ยค่ะ
ผักกูดเยอะเลยเหรอครับ
เยอะค่ะ
แถวนี้งูชุมไหมฮะ
ก็มีเหมือนกันค่ะ
งูอะไรครับ
มีกระปะก็มีเห่าก็มีจงอางก็มี
อ่า อ่าเราจะเจอไหมเนี่ย
พี่ก็ไม่แน่ใจ
ขึ้นข้างบน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
อาจารย์ครับตรงนี้เขานอนตรงนี้เหรอครับหรือยังไงครับ
ส่วนมากเขาจะนอนข้างล่างค่ะ แต่ขึ้นมาทำงานข้างบน
แล้วก็ผูกเปลตรงไหนเห็นมีภาพถ่าย
ข้างล่างค่ะ มุมเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือมุมผูกเปลสองต้นไม้นี่
ใช่ค่ะ
น่าจะมีการรักษาไว้แล้วก็มีเงินทุนสนับสนุนแต่พูดในแง่ท่องเที่ยวหรือแง่เรียนรู้นะครับ นักเขียนรุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆได้มาเรียนรู้ว่า นักเขียนคนหนึ่งใช้ที่นี้ทำงาน ที่มีคุณค่าเอาไว้ก็หลายเล่มนะ กลับกลายเป็นขายให้ใครไปก็ไม่รู้
ค่ะ
มีหน้ากนกพงศ์เขาถึงมีความรู้สึกถึงเรื่องหุบเขาฝนโปรยไพรอยู่ตลอด เพราะว่า มันเป็นหุบเขาหลวงล้อมรอบอยู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ยามเมื่อฝนโปรยมา พาชื่นใจ เย็นชื่นกาย ยามฝนพรำ กลางหุบเขา ฝนโปรยไพร สายลมจากแดนไกล พัดยอดไม้โอนเอ็นไหว ใบไม้ปลิดปลิวไป กลิ่นดินหญ้าหอมละไม ละอองฝนที่โปรยปลาย สายลมจากแดนไกลนำฝนมา คุณกนกพงศ์สงสมพันธ์เนี่ยนะครับ เราใช้คำนี้ได้เลยว่า เขาเป็นคนสถาปนา คำว่า หุบเขาฝนโปรยไพรแรงบันดาลใจ อันหนึ่งที่ทำให้กนกพงศ์เขาคิดคำคำนี้ขึ้นมามันมาจากที่เขา ได้เห็นสวนผลไม้ครับของชาวบ้าน มังคุดเงาะทุเรียน พืชพันธุ์ทั้งหลายแหล่เนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ พอมันอุดมสมบูรณ์มันก็ทำให้คนแบบ มีอยู่มีกินมีความสุขกับชีวิต แต่ว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านี้มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นได้ก็เพราะว่าเม็ดฝนที่โปรยปลายลงมา และในยามที่เม็ดฝนโปรยปลายลงมานะครับมันก็ทำให้อากาศชุ่มฉ่ำอยู่เย็นเป็นสุขอีกต่างหาก กนกพงศ์จึงถือว่าการมาอยู่หุบเขาที่นี่ มันคือหุบเขาที่ฝนโปรยไพร แล้วไอ้คำว่าหุบเขาฝนโปรยไพรเนี่ยแหละครับมันส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงผมเมื่อผมได้อ่านคำคำนี้จากการเขียนของเขา ผมจึงได้แต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งคือ กนกพงศ์คนฟังเสียงฝน ซึ่งบางทีผมเรียกเพลงนี้เป็นชื่อเล่นๆว่าเพลงฝนโปรยไพร ผมแต่งเพลงนี้ ตั้งแต่สาม สามปี ที่แล้วโดยที่ผมเองยังไม่เคยได้มาที่นี่ยังไม่เคยได้เห็นหุบเขาฝนโปรยไพรกับตา ต้องรอจนมาถึงวันนี้นะครับ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วกนกพงศ์เคยโทรศัพท์คุยกับผมเป็นครั้งคราวบอกพี่ซัน มาเที่ยวบ้านผมสิเดี๋ยวผมจะพาเดิน ขึ้นเขาหลวงกันนะครับด้านหลังนั่นคือเขาหลวง เห็นบอกเดินกันเจ็ดวันเจ็ดคืนจะพาไปยอดเขาหลวงเลย ผมอยากมามาก แต่ก็ได้แต่อยากเฉยๆไม่เคยได้กระทำจนเกิดเป็นความจริงขึ้นมาจนรอต้องรอจน กนกพงศ์จากไปแล้วผมจึงได้มีโอกาสมาถึงที่นี่ บ้านซึ่งเป็นที่กำเนิดของ หุบเขาฝนโปรยไพร